สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กันมังงะจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ ไปชมกันเลย เช่นตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งเส้นทางของข้า ข้าเดาว่า เจ้าคงทำลายกระดูกของมันหรือทำลายมันไม่ได้ อย่างนั้นสินะแต่มันยังคงเกือบตายตอนที่ถูกปิดผนึกพลังอีก มันได้กลายเป็นวงแหวนสปิริตที่สองให้แก่เจ้าอีกทั้งยังมอบ spirit bone ให้อีกแต่เท่าที่ข้าคิดข้าคิดว่าสิ่งที่ทำไปนั้นยังมีข้อบกพร่องอยู่บางอย่าง เขาเดาเกือบได้ทั้งหมดเลยฮะ ข้าคงไม่มีทาง ทาง ข้าคงไม่มีทางเลือกนอกจากจะคลายความกังวลนี้ไป ผู้อาวุโสมู่แข็งแกร่งเกินไปแล้ว ถึงแม้ว่าตัวข้านั้นจะไม่เข้าใจในสถานการณ์ในตัวเจ้าแต่ข้าก็เห็นความซื่อสัตย์และความจริงใจที่เจ้ามี ทุกๆคนล้วนมีโชคชะตาที่ต่างกัน ถ้าหากวันหนึ่งก่อนที่ผู้อาวุโสเช่นข้าจะจากไปข้าหวังว่าเจ้าจะบอกข้าตามความจริง ข้าจะรอวันรอวันที่เจ้าอธิบายเรื่องราวด้วยของด้วยตัวของเจ้าเอง ข้าจะไม่ถามเจ้าให้มากความอีกต่อไปแล้ว นี่เขาไม่ได้จะจะถามเรื่องของข้าในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนั้นเหรอ ถึงไม่ต้องให้ข้าคาดเดาเกี่ยวกับตัวเจ้าในระยะไกล แต่ครูของเจ้าก็ยืนยันได้แล้วว่าเจ้านั้นไม่ได้เป็นอสูรสปิริต ตอนนี้ข้ารู้สึกดีกับโชคชะตาที่เจ้าก่อสร้างขึ้น ขอบคุณท่านที่เชื่อใจข้า ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน เอาล่ะ คงถึงเวลาที่ควรจะฝึกฝนจริงๆจังๆแล้วเสียที ครับ หัววีฮาวและเพื่อนๆของเขาได้ฝึกได้เริ่มฝึกฝนในเกาะเทพสมุทรวันเวลาได้ผ่านไปจนกระทั่งหนึ่งเดือนต่อมา หนทางที่เจ้าคิดตัดสินใจได้หรือยัง สนับสนุน ข้าอยากจะกลายเป็นคนที่คอยสนับสนุนผู้คนที่ข้าห่วงใยด้วยสปิริตของข้า โอ้อย่างนั้นเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนแฮะปกติก็ได้ยินแต่ว่าจะควบคุม spirit support ให้เชี่ยวชาญนั้นขึ้น ข้าคือพลิกแพลงข้าสามารถสนับสนุนหรือโจมตีได้ทุกครั้ง นั่นแหละเส้นทางที่ข้าตัดสินเลือก ที่สำคัญไปกว่านั้น เจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คต้องการสมสมาชิกที่เป็นหน่วยสนับสนุนทุกๆคนต้องการตัวข้าในสิ่งที่จะเป็น ประเสริฐเด็กน้อยในที่สุดเจ้าก็เลือกหนทางของตัวเองได้เสียที ข้ามีความสุขนักที่เห็นเจ้าเป็นเช่นนี้ เอาละเตรียมตัวหลอม spirit bone กับตัวเจ้าเถอะ หลังจากนั้นเฉียวเฉียวก็ได้ออกมาจากการฝึกฝน หูตงเปิดดวงตาของเขาในห้องฝึกฝน ข้าไม่เคยคิดเลยว่านี่จะเป็นเส้นทางที่ข้าเลือก ข้าเชื่อว่าการตัดสินใจ ที่ข้าได้เลือกไปมันมันต้องดีแน่ๆ หูตงได้ก้าวสู่ระดับที่สามสิบหกจากการฝึกฝน เขาเลือกเส้นทางที่หาความหมายที่แท้จริงของแสงที่ส่องสว่างอยู่เบื้องหน้าของเขาในช่วงเวลาสั้นๆทำให้เขาก้าวเข้าสู่ระดับที่แข็งแกร่งทางกายและใจข้าสงสัยจริงจังว่าหวีหาวเป็นอย่างไรบ้าง อดใจรอเจอเขาไม่ไหวแล้ว ในขณะในเวลาเดียวกันในห้องมืดนั้นหัวหวีหาวได้เปิดตาขึ้น หวีหาวหูตง เหมือนว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะเจ้าเลือกเส้นทางแล้วหรือยัง แน่นอนนี่ข้าเป็นใครอัจฉริยะไม่เคยเลือกผิดพลาด พลังของเรา ตอนนี้พวกเราแข็งแกร่งกว่าเก่าแล้วจากการกอดกันครั้งสุดท้ายตอนนั้นยัง เพิ่งค้นพบอันเหรอว่าพลังของพวกเจ้าแข็งแกร่ง ไม่คิดเลยว่าผู้อาวุโสมู่จะรอเราด้วย ผู้อาวุโสมู่ ดูเหมือนว่าพวกเจ้าทั้งสองจะค้นพบคำตอบแล้วนะ แล้วเชียวเชียว เขาออกไปแล้วหรือยังครับ เอาล่ะจะถามใครก่อนดีข้าก่อนข้าก่อน งองี้เป็นไงยื่นมือออกมาเพื่อเขียนคำตอบในมือของข้าฟังดูเป็นไง เยี่ยมมากพวกเจ้าค้นพบคำตอบที่พวกเจ้าต่างตามหาด้วยตัวเองแล้ว นิกายถังนิกายถัง นี่น่าสนใจจริงๆ คือข้าไม่คิดก่อนเลยว่าพวกเจ้าจะมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันแบบนี้เฮ้เฮ้เจ้าอยากใกล้ชิดกับข้าเองสินะ ข้าไม่รู้ว่าใครอยากใกล้ชิดกับใครกันแน่ ว่าแต่ทำไมพวกเจ้าเลือกเส้นทางพวกนี้เหรอ วางตรงไหนลองบอกข้ามาก่อนสิ นิกายถังสองคำ มันปรากฏขึ้นมาในใจของตัวข้า ตอนที่ข้านั่งสมาธิจากนั้นข้าก็คิดไตร่ตรองเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของนิกายถังและความสามารถต่างๆข้าหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของนิกายถังและกลายเป็น Spirit Master นี่คือเส้นทางที่ข้าเลือก ดีมากหัววิยาวแล้วเจ้าล่ะเส้นทางที่ข้าเลือกล้วนแต่แตกต่างและยากสองสปิริตวงแหวนหนึ่งวง สองสปิริตวงแหวนหนึ่งอันนั้น นั่นเป็นประเภทควบคุมหนึ่งหนึ่งอันเป็นประเภทโจมตีจริงสินายอยากเป็น Spirit Grandmaster สินี่ ใช่ฉันจะหาหนทางที่หยุดปัญหาพวกนี้และคำตอบนั้นอยู่ในนิกายถังที่ข้าได้เลือก หากได้รับการช่วยเหลือจากนิกาย ด้วยเทคนิควิชาลับและความแข็งแกร่งของข้าก็จะสามารถนำความรุ่งโรจน์ให้แก่นิกายถังได้อีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่ข้าได้ตัดสินใจ ดีมาก นิกายถังยังไม่ได้สูญสิ้นคำสอนหรือเทคนิควิชาแต่อย่างใด ถังซานเขาคือหนึ่งในผู้สร้างหกวิชาในนิกายถัง เขาช่วยโลกสปิริตและกลายเป็นเทพเจ้าในที่สุด ก็หวังว่าพวกเจ้าจะเลือกเส้นทางเดินของพวกเขาและแข็งแกร่งแบบเขาเพื่อกลายเป็นเทพสวรรค์รุ่นใหม่ พวกเจ้าคงทำได้ ขยับเข้ามาสิ แล้วเลือกสปิริตโบนของพวกเจ้า หนึ่งอันนี้หนึ่งอันมีสปิริตโบนอายุแสนปีของแมงป่องเหมัน อีกหนึ่งอันเป็นสปิริตโบนแสงอสูรที่ล่วงหล่น รวมมันเข้ากับพวกเจ้าตอนนี้เลย ผู้อาวุโสจะคอยช่วยเหลือเจ้าเอง สนามประลองโรงเรียนเช็ค ถ้ามีปัญหามากนัก ทำไมไม่เริ่มกันไปเลยล่ะ ห้องหนึ่งและสองพร้อมที่จะเริ่มการแข่งกระชับมิตรแล้วนะ พวกนักเรียนห้องเรียนของฉันเองก็มาอยู่พร้อมกันหมดแล้ว นักเรียนทั้งสองห้อง เออ นักเรียนห้องสอง แข่งกระชับมิตร ไม่อยากจะเชื่อว่านี่กระชับมิตรจริงๆ ดูเหมือนว่าน้องหน้องห่าวเองก็ไม่อยู่ซะด้วยสิ ความแข็งแกร่งของพวกนั้นมีหวังเราแพ้แน่ๆ นักเรียนห้องหนึ่ง เฮ้อ ฉันล่ะกังวลจริงๆ เกี่ยวกับอาจารย์โจ ด้วยระดับนักเรียนของเจ้านั้น เผลอๆอาจจะต่ำกว่านักเรียนของข้าซะอีก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ในที่สุดข้าก็มีโอกาสคว่ำยายแก่นี้สักที อาจารย์มู่ เจ้าพูดมากเกินไปแล้ว ระดับของสปิริตใช่ว่าจะตัดสินทุกๆอย่างในการประลอง ยังไงข้าก็จะยืนยันในสิ่งที่ข้าพูด นักเรียนภายใต้การสั่งสอนของคุณนั้น จะพิสูจน์เรื่องราวให้เอง แน่นอนมันพิสูจน์ได้ นั่นมัน พวกเราจะช่วยอาจารย์โจพิสูจน์ข้อสงสัยนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วครับ ตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ มีเสียงแทรกซ้อนยังไงก็ต้องขออภัยด้วย บ๊ายบาย